สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะคะ เรามาทำบุญกันที่ เอ่อ วัดบ้านหนองหลุบนะคะ เป็นอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านใดที่สะดวกอยากจะมาทำบุญหรืออยากจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่เขามีพร้อมมากๆเลยนะคะ บริเวณทางเข้าสงบเงียบนะคะทุกคน วันนี้เรามากันน่าจะเป็นรายแรกๆเลยนะคะทุกคนยังปกติแถวนี้รถเขาจะเต็มหมดเลยนะคะสำหรับเช้านี้แม่มารู้สึกจะเป็นแม่มาจะเป็น รถคันที่สี่อะค่ะทุกคนรถคันที่สี่นะคะทุกคนพื้นที่บริเวณของเขากว้างขวางนะคะร่มรื่นด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพาชมในพื้นที่บริเวณที่ ที่ ที่ปฏิบัติกันนะคะ เช้านี้เป็นวันที่ ทุกๆท่านจะเป็นวันพระใหญ่ที่ทุกท่านจะมาร่วมกันทำบุญนะคะ วันนี้แม่ถือว่ามาแต่เช้าก็ได้มีเวลาได้เดินสำรวจพื้นที่บริเวณนะคะที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะทุกคนเขาเป็นลานกว้างนะคะเป็นลานกว้างมากๆเลยปกติเวลาจัดงานพื้นที่ตรงนี้จะมีคนเต็มหมดเลยนะคะ เข้ามาภายในนะคะทุกคนเขาจะจัดพื้นที่ไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนะคะทุกคนสำหรับท่านที่ ได้มาสวดด้วยกันนะคะตรงนี้จะเป็นศาลานะคะศาลานะคะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ข้อความให้เราอ่านนะคะเป็นข้อความ ให้เราอ่านได้นะคะทุกคนแล้วก็ คุณแม่ก็มาไหว้พระก่อนเลยนะคะทุกคนมาไหว้พระก่อนเลยมานำเทียน นำเทียนธูปแล้วก็มีดอกไม้นะคะมาถวายพระด้วยนะคะ มี หลายๆท่านก็ กำลังทยอยกันมานะคะแล้วก็ตอนนี้เราสำหรับท่านที่เตรียมของมาเขาก็จะมา จัดนะคะจะมีแม่ชีหรือว่ามี แม่ออกเนาะบ้านเราเรียกแม่ออกนะคะก็คือจะมาจัดเตรียมนะคะ ของที่ทางญาติธรรมนำมาถวายพระกันวันนี้นะคะ ที่นี่เขาจัดอาหารไว้สำหรับให้พระนะคะทุกคนอาหารที่ได้มานี่จะเยอะมากๆนะคะแล้วก็จะมาจัดเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นตู้ไว้นะเพื่อป้องกันแมลงนะคะป้องกันแมงวันเนาะมาก็จะมีจัดไว้แล้วก็ มีฝาปิดเรียบร้อยเลยนะมีฝาชีปิดเรียบร้อยเลยนะไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน หรือผลไม้นะทุกคนหลากหลายมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่จัดไปก็รอทางพระท่านลงมาจากกุฏนะคะทุกคนช่วงนี้เราก็ ช่วยกันนะคะท่านที่เข้ามาก็มาช่วยกัน จัดอาหารนะคะแล้วก็ เตรียมสถานที่ไปนะคะ เขามีเรามาแต่เช้าก็จะมีโรงทานมี ชากาแฟให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ ทุกท่านมาเต็มพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ พระท่านก็มาเต็มแล้วเช่นกันนะคะ ก็จะมีการสวดนะคะวันนี้มีสวดแล้วก็
ยะ วาริวหาปุราปริปุเรนติสา
มีพระท่านมาเทศน์นะคะให้
คารัง ห่วงน้ำที
มาเทศน์ให้โปรดให้กับญาติ
่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บ
มิตรทุกท่านนะคะ ด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการกรวดน้ำนะคะ
ริบูรณ์ได้ฉันใด
กรวดน้ำนะคะ
ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่
ทุกอย่างก็สงบเงียบแล้วทุกคน วันนี้คุณแม่มามาแบบนิรนามนะคะมาแบบคนเดียวเลยนะทุกคน
โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่รับรู้
หลายๆท่านก็มาคนเดียวนะทุกคนเรามาด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ โอเคนะคะวันนี้ได้อิ่มบุญกันนะอิ่มบุญกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านเรามาชมสถานที่อีกสักรอบหนึ่งนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาปฏิบัติแล้วก็มา นมัสการนะมากราบพระกันที่วัดหนองหลุบที่ขอนแก่นนะคะเป็นวัดป่านะคะขอบคุณนะคะ